สบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะที่มาเบิ่งมาชมช่องบ่าวดาว เทพื้นรอบสุดท้ายพี่น้องเอ้ยใกล้สิแล้วแล้วล่ะ เสือแขนยาวก็บ่ใส่เนาะพ่อใหญ่เหี่ยว ย่านบ่ขาวแม่นบ่ หรือหาบ่เห็นบ่ พ่อใหญ่เป็นอะไรคือยิงแขวกระจ่อยอยู่เด้อนี่ <laughs> มันได้กระเทินได้ก่อยแหล้วเนาะ อืม เห็ดกระปูนก็เมื่อยแน่แล้วเนาะพี่น้อง หำแม่ตีได้หำ หำ ดื้อแท้เจ้านี่ลูก อาชากินยังลูกอาชากับไข่สามสิบแปด สามสิบแปดเลยเลย อืม ตอนนี้นะ เกือบสามสิบเก้าดิ หน่วยสี่สิบไปอยากซอกแล้ว ไข่ขึ้นสูง อืมสามสิบแปด ซอยกันเหตุพี่น้องไว้สามคนแฟนน้องหลีดแม่ มาซอย หำ แม่เมื่อยว่าไว้ได้ลูกพ่อกับเจ้าน่ะบ่ได้ฮู้เรื่องสภาคนเลย อ่ะนี่นี่นี่อย่าดื้อเด้อปลาลุงบ่แพงเด้อคันดื้อเด้อ เออ กินน้ำนะคะอยากก็บ่เล่นน้ำกินนะแม่ซื้อมาเป็นเงินเป็นคำลูก แม่สิมาตักเล่นแล้วนี่ ไม่ตีมือได้ เด็กเล่นน้ำ ผู้สอนพ่อใหญ่อ๋อยเขาเฮ็ดงานผู้เบิ่งสอนเรา เราบ่เป็นได้นี่
มาเด้อมาเด้อ
เออมาสอนเด้อแล้ว
ผมปูนเด้อ
อืมนี่นะ
อ่ะ ฉันจะสายเหลี่ยมพอดีเลย จะยังแกงรถจริงๆจู่ว่า
อืม
นี่ ยังที่นี่เลย
เฮ้ยสิมาแอบเด้อ เบิ่งพอเฮ็ดงานของพ่อกับพ่อใหญ่เฮ็ดงานสินะไปแม่ลูกไปซอยแม่ ไปแม่ สวนไปใส่วะ อืม
เห็น
คิดว่าบ่พอพอเนาะ ใส่ใส่หินลายบัดนี้วะ
มาลูกพี่มากินน้ำหน่อยไป
ตักให้พ่อตักให้พ่อกินในน้ำนี่
เร็วเร็วเร็ว กินน้ำแน่ลูกพี่
อ่าตักให้ เออไปบัดนี้ เฮียเบิดเพื่อสิฮอด ส่วนผู้ได้น่ะดอก
เออ
เออ
ไปไหนอยู่ กูจะคว้ามันเนี่ยเว้ย โอ้ยมันก็กินบ่ได้เลยคนนั้น มีแต่ขี้ดินเต็มอยู่
ป่ามันนอนก่อน
เอามาไหม
เอาไหมฮะ
โอ้เสียดายน้ำเลยครับ
มันขุ่นเลยตัวเก่าป่ะนี่เอามามาใส่น้ำเย็นให้เอาน้ำเย็นให้ เอาน้ำเย็นให้ทนเนาะเออไม่ต้องแนมหนาดอก
เฮ้ย
อืมใช้มัวกันว่าใช้มัว
เมื่อยเมื่อยเมื่อย เฮ้ยได้เล่นน้ำเฮ้ย น้ำขุ่นหมดเลยดิน่ะ เอาน้ำมากินแนวไว้นะ เอาน้ำมาให้แน่
ผมเขาบอกว่าเอาอยู่ปุ๊บผมจะไปอยู่สุดมาฮะมา ไหนไอ้ทนไหม
น้ำอารมณ์อารมณ์กับผมมีเลย เจ๊งเลยแล้วมื้อนี้
บ่ได้บอกลุงหลีซื้อมาซื้อมาแข็ง
เจ๊งเลยเจ๊งเลย
เดี๋ยวไปได้จังให้เขาขึ้นไปซื้อ แต่ตอนกินหมูกระทะใช่ปะ
ทำงานไม่มีน้ำอารมณ์เจ๊งเลย น้ำแข็งก็ไม่มีกิน
ได้อย่างเดียวบ่
สายอย่างเสือเลย เย็นแกได้
ชมแน่บัดนี้จะไปเล่นมันมาหูจักอยู่ <laughs> ลูกใคร พ่อเอาไปป้อนพ่อบัดนี้พ่อแล้ว เอาไปป้อนพี่พ่อทั้งพี่ อืม เห็นแต่น้ำมือมือนึงน่ะร้ายสุด
เออ ไปยัง น้ำอีกแล้ว
หมอกดเองหมอได้นะ
ได
ไป้ย้อนอยู่
ไม่ไม่ไม่
ไกลแล้วไกลสิแล้วแล้ว ชักยามากว่ะ ปวดก็ปวดค่ะ จะเศร้าแล้วแม่ปวด จะเศร้าแล้วเจ้านะ น่ะนี่คัดอยู่เนาะ ได้แล้วเหี่ยวแล้วหายแล้วน้ำนะ
มามามา โอ้
กินข้าวฮะ กินบ่ข้าว กินข้าวบ่มาในป้อน กินปูนก่อน กินได้ห้องทำนี่กินบ่นี่
พออยู่ที่เนาะพออยู่
มาในป้อนมา
พออยู่
เฮ้ยกูจะคนเลย
แล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย รอบสุดท้าย
เปิดหน้ามาด้วยรถปูนน่ะ
ทีแรกก็เปิดหน้าไหม ก็เลยเขาปิดไปเพิ่มอีก เฮ้ยมึงอย่ามาซี่เสียกูบอกมั่มเขา
ป้อนข้าวนะลูกแม่ยาป้อนข้าว
จับแต่เอง
รู้จักความปานหยัง
มันกินหน่อยมันต้องกินสวยมันหิว แม่โดดว่าแต่บ่เห็น
หน้าหนาว
น่ามันคนเด้ ไปจอบยังอะนะ จอบยังได้ลูกเลย <laughs> นี่เด้นี่เด้สินฟ้า
เทระเบียงรอบรอบบ้านน่ะเบิดจักสอบเนาะเหี่ยว
สามสิบสามสอบ
อืม
ของเขาคอยเขาบริผสมมาหินนะเขาบริผสมดินนะ เขาผสมใส่กระบ้าแหละเขาใส่พอดีพอดีพอดีเขาเทอาลงอาลงเลย
เขาไปแพงเนาะ
เขาบริเติมแบบ
มาลูกลูก
แบบเฮาเฮ็ดนี่มันบ่เปลืองเนาะเพราะว่าเขาไล่เป็นสอบเด้
อืม
เขาเขาก็ต้องเทอะไร
แม่นเขาไล่เป็นสอบเอา
มันบริแพงของเอง
สอบละพันโอ้สอบละร้อยบ่ มื้อนั้นเขาเอาไปสามพันกว่าบ่
จะเพื่อนเพื่อนกันนะบ่
อืม บ่เฉพาะอันรอบ
รอบรอบรอบ
รอบข้าง
รอบทางมันเด้ ทางด้านเนาะ เฮ็ดยังนะเดี๋ยวกูนี่เกาะเกาะ
ผู้เฒ่าเฮ้ย ไปกินข้าวนำแม่ย่าลูก
อันเด้อ
ได้พักก็ได้แม่กระซ้ำ เรากินข้าวแต่เช้าเราหิวไวแล้วบัด
มามากินหน่อยเว้ย มันหิวสิ
กินแล้วนะ
มามามา
ผู้กินมักแตงนำแม่ย่า
มาดีพี่น้อง กินหมกแกงเลย
แตงนำย่าลูกนานแล้วบักแตง
มันแก่ให้มันพายเนาะ
อืม
แกงน่ะแกงในมันหอน ก้อน
นอนอยู่นะท่านอนอยู่ เจ็บอยู่บ่ ไข้แน่ล่ะบ่ เออ ถือกยาเข้าไปไข้แน่ล่ะพี่น้อย
เนาะมันก็นักเลยสามสามสิบเก้าไปไป สามสิบแปดไปไปมีเก้าสามสิบเก้า รถขายนี่เนาะเก้าเนาะ
ฉีดไปในเหี่ยวนะข้างๆอันระเบียงบ้านนะ บ่ผู้ ทั้งบ่อนั่นบัวมันผู้
อืม
แต่ยังรุด
กินตับ
เอาแล้ว ได้มาแล้ว ไอ้เขาไปซื้อมาก็ได้ ได้ได้ได้พอแล้ว
เอาเลยบ่บัดนี้
อืมอาจารย์อาจารย์
ใช้อันบัวไว้นะเฮียวจักหน่อยเดี๋ยวล้างแล้วแล้วแม่
ดูว่าแล้ว ท้ายมันไปให้สุนัขจะร่างร่างให้สุด ถ้าจะให้แต่ก่อน
ได้เลยน้อง
เออร่างก็ได้ให้ก็ได้ มันจะยอกคุณนักกระชากเนาะ
อืม
อยากจะแห้งแท้ อ่ะแค่มาคุณวะ
หาบ้านน้ำอ่าง
แค่มาให้แค่มาให้
โต เออนี่โต๊ะกระด้างอ่าง
อ่างแล้วมันคอย ยังลูก
เอาเสียรถนะ เอาซ้ำมาหูวะ เรียนเรื่องไปเห็ดเด้อยึดเรื่องนี้ ได้กี่เรื่องเรื่องเรื่องเห็นนะเรื่องดู เวลาเฮ้ย
ไอ้เนี่ย
เรียนเลย
ปิดปิดน้ำเถอะผู้ไป
ไปปิดปิดน้ำไป
ไปปิดน้ำไปเร็วผมใช้บอกปิดน้ำนะ
ไปใจไป ไป
งามเห็นทงหน้าคักแน่บัดนี้
ไปหน่อยเนยไปหน่อย
ว่ามันคือแข็งอยู่ละพวกนี้
เป็นน้ำแข็งแล้วบ่
น้ำมันที่แข็งอยู่แล้วไปไป
เอาขอบคุณไหมขอบคุณที่บอก หำหำ
แต่พุ่นเรือบ่เอาใช่ได้น่ะทางหลังจะนะใส่ปุ่นปลานะ
หำ ป่ะ
เด้จานนะ ห้ามห้ามอย่าไปเฮ็ด
เบิ่งเบิ่ง แม่จะจิบมา
เขาไม่ยาได้ฮะ
อ่ะตำหุงอ่ะ ตรงเนี้ยก็ไม่ขวางก็ไม่ขวาง
ค่อยไปจะโค้ได้ เดี๋ยวให้ค่อยให้เด้อเออ ค่อยค่อยข้างใน
อืม
น้ำหงอยู่ได้เพื่อนปูกระเบื้อง
โอ้ย
เขาไปหงอยู่ได้อยู่โอ้ย ค่อยไม่ได้หรอ
เพิ่นว่าอั่นแกงเลียนนั่นไหลริบๆเพิ่นว่า
ค่อยค่อยเนาะแค่น้องใจออกเนาะ
เด้นี่ไอ้เข้มทางบอนสิขึ้นนั่นนี่เด้เข้ามาเรือนั่นมันดอกระเหี่ยว นี่นี่นี่บอนสิขึ้นนี่ บอนรถเขาสิขึ้นรถไฟฟ้าเขาสิขึ้นนี่
ตกแล้วฮะไปลงไป ไปกินข้าวปุ้นไปกินปุ้นไป
มันปุ่นน้ำมันยายไป
เดี๋ยวเดี๋ยว บ่แม่นกินจานเด้อ
โอ้ยห้ากล้วยเป็นนักเลย
กินข้าวปุ้นพี่พี่พี่ ช่วยหน่อยทำกันนะข้าวปุ้นนี่
นะ
กินปุ้นเนาะ เด้อ
อืม
ปุ้นให้กินเด้อ
นี่ใช่ปุ่นปุ่น ใช้ถ้วยมา
เอา
เสื้อเสื้อ
เด้อ บ้า
เดี๋ยวจะพอ
รถใหญ่เดียวบ่แตกบ่ให้เอา รถใหญ่เดียวบ่แตกบ่
ฮึเป็นยังไงวะ
น้าเขาได้น่ะ ตัวที่ใหม่แล้วนะ นะน้ำรถในรถ
นะชากินบ่ข้าวปุ้นมานะแม่
ในรถบ่ดอกนะว่าเทรถตอนหนาเจ้านี่นะ นี่ ดอกมาว่าเทรถดอก
กินบ่
มันจะคอยอยู่เนาะทางน่ะ
เออ เออ ดับรถเอออ้อ
ไปเด้อนะแม่ก็ปีหน้าเลย โอ้บักเด้อมันบ่อยากนี่เลยคือ อันนี้มันก็บ่อยาก ให้กินก็บ่กินนี่เด็กไปเห็ดนะนะ โอ้ไหน
นี่ไหน
อืม
มานำบ่ได้เลยนั่นมันบ่มัน ทำมัน
เออเดี๋ยวน้ำแข็งบดกลับมา หามจะสู่ดื้อแล้วลูกอาหารมันเบิดซะคอยยกให้เจ้าเลยนะ
มันกินมันกินบ่ได้จ้ะ
เดี๋ยวติ๊กนี่ไปใส่เอ้า ผู้ไปกดอายุลุมผู้ล่างก้อนกระติกนี่ จักบาทน้องเนย พ่อเด้อมือนี่เด้อ ประหยัดเงินไว้ซื้อมือหน้าแน่
เขาบ่มีเขาบ่ได้ให้
ก็
อยากไปกิน
แพงใส่มือละสิบเก้าบาท แพงไว้ซื้อมือเฮาบ่มี
อืม
พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายที่มาเบิ่งมาชมเด้อ บ่กินได้ลูกบ่มาหาบ่กินได้กินรสเนยซื้อมาแล้วกิน